ทีนี้เวลาใช้งานนะครับ มันจะมีอวตารของคุณปรากฏขึ้นมา ตอนที่เราจะไปคอมเมนต์อ่ะเดี๋ยวไปดูนะ ว่าจะใช้ยังไงนะครับ
ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์และ Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ
ก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับหวังว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะไปสร้างอวตารใน Facebook กันเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครยังไม่สร้างนะครับก็ไปสร้างกันได้นะครับทำได้ง่ายๆไม่ยากนะครับ ก็เลือกสีผิวก่อนเนาะหลังจากนั้นก็ มาเลือกรูปร่างหน้าตาแต่งตัวอะไรเงี้ยก็ได้นะครับแล้วเราก็ค่อยๆเลือกทรงผม จมูกเลือกปากอะไรพวกเนี้ยนะ ใครยังไม่ได้สร้างนะครับอย่าลืมไปสร้างกันก่อนนะครับถ้าสร้างเสร็จแล้วนะครับแต่เสร็จแล้วให้เราจิ้มตรงนี้นะมีคำว่าเรียบร้อยเราก็จะได้อวตารของคุณละนี่แล้วรูปร่างก็จะเป็นประมาณนี้นะ โอเคนะครับคุณสามารถที่จะใช้สติกเกอร์เนี่ย ของอวตารที่ตัวคุณเป็นคนทำเนี่ยได้นะผมจะข้ามไม่แชร์ไปที่ฟีดนะทีนี้เนี่ยเพื่อนๆมาดูตรงนี้ตรงนี้นะตรงนี้สติกเกอร์นี่ ตรงนี้คือสติกเกอร์ของเราที่เราทำนะเห็นไหมมันก็จะมี เพื่อนๆก็ทำได้ไม่ยากเนาะอวตารนะมันก็จะมีอยู่แค่ประมาณนี้นะครับมันอาจจะไม่ได้เยอะมาก ทีนี้มาที่ Facebook นะครับเราจะมาแสดงความคิดเห็นด้วยอวตารของเราได้อย่างไรนะครับ มาตรงนี้นะมันจะมีคำว่า แสดงความคิดเห็นตรงนี้นะเราก็เลือกเข้าไปปกติแหละที่เราจะพิมพ์นะ เสร็จแล้วเรามาเลือกตรงนี้ ตรงกลมๆเนี่ยรูปยิ้มตรงนี้นะ สิ่งที่เพิ่มมาก็คือเป็นอวตารที่เราถูกสร้างเข้ามานั่นเองนะครับเห็นไหมอวตารที่เราสร้างไปเมื่อกี้เนี่ย มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เวลาที่เราจะคอมเมนต์ด้วยสติกเกอร์อวตารของเรานั่นเองหรือว่าจะสติกเกอร์อันอื่นๆก็สามารถทำได้เห็นไหม ผมก็จะ อลองทำให้ดูนะครับ เลือก อวตารที่เราต้องการนะครับ โอเคเห็นไหมครับสติกเกอร์เรานะครับก็จะเด้งขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเวลาที่เราจะคอมเมนต์ด้วยอวตารของเราหรือว่าใส่สติกเกอร์อวตารของเรานะครับง่ายไหมง่ายนะครับผมไม่ยากเนาะเอาไปลองทำกันดูนะครับสำหรับวิธีทำสติกเกอร์อวตารแล้วก็ส่ง คอมเมนต์ด้วยสติกเกอร์อวตารของเรานะครับทำได้ไม่ยากนะครับสำหรับวิธีการทำ สำหรับวิธีการส่งสติกเกอร์ด้วยอวตารนะครับผมโอเคนะครับไปลองทำกันดูครับสวัสดีครับ